จะอวยพรคู่นี้หน่อยค่ะ มาร่วมแสดงความยินดีพี่แย
ค่ะวันนี้นะคะก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่หญิงแย้แล้วก็พี่หมอนะคะ ก็ขอให้ทั้งสองคนนะคะ รักกันเป็นอะไรอ่ะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแล้วก็มีเบบีเร็วๆนะคะ อยากเห็นลูกต้องน่ารักมากๆแน่เลยค่ะ
อ่าอัปเดตตอนนี้ค่ะ หลังจากที่ผ่าไส้ติ่ง
<laughs> ผ่าไส้ติ่งแล้วตอนนี้โอเคค่ะ แต่ว่าคุณหมอให้งดออกกิจกรรมแบบหรือว่าออกกำลังกายแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ละครเรื่องตะวันยอแสงเนี่ยจะต้องเล่นเป็นนักแข่งม้าด้วย ต้องไปเรียนขี่ม้าตอนนี้ก็ต้องพับไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ากระทบกับงานพอสมควร
ก็กระทบพอสมควรนะคะ ความจริงแล้วกะว่าไปเที่ยวแล้วกลับมาจะรับอีเวนต์ก็ก็ต้องแบบเลื่อนไปเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ต้องขอโทษเจ้าของงานด้วยแล้วก็แต่ดีที่ท่านเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าเรารับงานไว้เยอะพอสมควรเหมือนกันใช่ไหม
ก็เราไปเพราะว่าละครเรื่องสะใภ้จ้าวก็อวสานตอนปลายปีพอดี แล้วตอนที่เราไปเที่ยวก็คือต้นปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้แผลหายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้ความจริงแล้วแผลภายนอกก็หายแล้วนะคะ แต่ว่าภายในคุณหมออยากจะให้รออีกสักนิดนึงสักสองเดือน เพราะว่าเราผ่าแบบผ่าแบบเจาะสองกล้องอะค่ะ ก็คือแผลจะไม่ได้เย็บอะไรเงี้ย ก็ต้องรอให้ตัวสมานตัวเอง มีเสียวๆค่ะ เวลาแบบใส่ส้นสูงนานๆ หรือว่าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้สึกแปลบๆขึ้นมา
หมอมีห้ามอะไรเป็นพิเศษ
ห้ามเยอะเลยค่ะ เพราะอย่างวันนั้นเนี่ยคุณหมอเห็นเหมือนเราจะไปเล่นที่มันเป็นสปริงแบบกระโดดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ความจริงแล้วตาลไม่ได้เล่น ตาลแค่แบบไปไปแวะดูเพื่อนเฉยๆอะไรเงี้ย คุณหมอรีบโทรหาคุณแม่เลยบอกว่า <laughs> ไปไปเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเสี่ยงอันตราย เพราะตอนนี้ลำไส้เรามันกำลังจัดอยู่ภายในท้อง ซึ่งเราไม่เห็นอะไรเงี้ยค่ะ
แบบนี้เราต้องเลื่อนถ่ายไหมกองถ่ายเขาได้รับผลกระทบอะไรเยอะไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ เฉพาะฉากที่แบบว่าต้องวิ่งต้องอะไรเท่านั้น แต่ว่าฉากอื่นเดินเหินอะไรปกติค่ะใช่
คุณหมอให้พักนานแค่ไหนถึงจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ
สองเดือนเองค่ะ ที่ที่ต้องออกกำลังกายแรงๆอย่างพวกขี่ม้าหรือว่าปีนผาอะไรที่เราชอบอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
น้ำตาลค่ะแล้วพี่ใหม่ว่าไงบ้างคะ
เขาว่ายังไงล่ะคะเขาก็เขาความจริงเขาก็ดีใจค่ะ เพราะปกติแล้วเราชอบชอบออกกำลังกายแบบรุนแรงแบบยังไงอะปีนผาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาแบบว่าอยากให้เราห่วงสุขภาพมากยิ่งขึ้น แล้วพอเราต้องผ่าตัดไส้ติ่งเนี่ยเราก็มาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งปกติเมื่อก่อนเราไม่ค่อยมาสนใจเรื่องอาหารการกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาก็โล่งใจแหละค่ะใช่
มีมา take care อะไรพิเศษ
ได้มีมาดูแลอะไรไหมคะ
take care ดูแลเหรอไม่ค่ะมีคุณพ่อคุณแม่ค่ะคอย take care ดูแลแล้วมีเพื่อนๆแต่ว่าเขาก็ดูแลตามปกติอะค่ะ
เขามีข้อห้ามสำหรับเราไหมคะที่สั่งสั่ง
ข้อห้ามเหรอคะข้อห้ามไม่มีค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ไปทำอะไรทำกิจกรรมของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปดำน้ำไปอะไรของเขาไป แต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ของเราเพราะว่าเราไปด้วยกับใครไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเพื่อนๆไปปีนผาเราก็ไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูแลตัวเองก่อน
คาดว่าจะหายสนิทเมื่อไหร่
สองเดือนค่ะสองเดือนแน่นอนตอนนี้ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วค่ะเหลืออีกหนึ่งเดือน เดี๋ยวจะรีบกลับไปทำงานแบบเต็มร้อยแน่นอนค่ะ
แต่ตอนนี้เจอกันบ่อยไหมคะ
เจอกันบ่อยไหมเหรอคะ ก็เจอกันตามปกตินะคะ แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวตาลกำลังจะเปิดกล้องละครสองเรื่องพร้อมกันเลย ก็ทำงานเจ็ดวัน แล้วก็เขาก็ถ่ายละครเสร็จเรียบร้อยแล้วรอ on air แล้วก็ทำธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเจอน้อยลงกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
หลายคนอาจจะมองว่าหวานหวานน้อยลง
มันหวานน้อยลงเหรอแต่ว่า ก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะอาจจะแบบคือความจริงเราคู่เราก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรถึงขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะคะ ก็เรียกว่ามันเรียบง่ายมากกว่าค่ะ เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วเราก็แบบค่อนข้างที่จะโอเคกับแบบนี้อะไรเงี้ย
วาเลนไทน์ปีนี้ของเราจะเงียบๆไหมคะ มีเซอร์ไพรส์เลย
วันวาเลนไทน์ก็มางานแต่งของเขา <laughs> ใช่ก็เอ่ออย่างที่บอกค่ะเราเรารู้จักกันมานานแล้วสี่ห้าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความจริงแล้ววันวาเลนไทน์แบบนี้ก็แอบเอาคำพูดของคนโสดมา วันนี้ก็เหมือนวันธรรมดาทั่วไปก็ไม่ได้อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เจอกันเพราะว่าเราก็ต้องมางานของพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องเข้าใจค่ะ
ไม่ชวน
ค่ะ
ไม่ชวนมาด้วยอะไรอย่างงี้
<laughs> เขาก็แบบมีงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีอยากรู้จะมีเซอร์ไพรส์ไหม
มีเซอร์ไพรส์ไหมเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวรอก่อนนะ <laughs> นั่นน่ะสิ เห็นมีแต่คนโพสไอจีเรายังไง
แล้วเราจะมีอะไรให้พี่เขาไหมคะ
<laughs> เออของตาลเหรอคะ ความจริงแล้วแบบเคยให้แบบเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพราะเรารู้ว่าวันที่สิบสี่เนี่ยจะไม่ได้เจอกันอยู่แล้ว แต่ความจริงแล้ววันวาเลนไทน์เราเราไม่ค่อยแบบเท่าไหร่อะค่ะ มันมันมานานแล้วเนาะ
นะคะล่าสุดเหมือนแบบว่าคนเอารูปมาเปรียบเทียบก่อนเข้าวงการกับตอนนี้อะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ
ช่วงนี้ร่างเราเปลี่ยนไป
ก็ตามว่าความจริงแล้วเราก็โตขึ้นนะคะ แต่ก็ยอมรับว่าต้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดิม เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้จักเลยว่าจะต้องออกกำลังกาย จะต้องเข้าสปาหรือว่านวดหน้าหรืออะไรแบบเนี้ยเราไม่เคยเข้าใจเลย แต่ว่าตอนนี้เหมือนเราโตขึ้น เราก็ต้องดูแลมากยิ่งขึ้นนอกจากสุขภาพร่างกายแล้ว ตัวของเราแล้วก็ต้องหน้าตาด้วยอย่างเงี้ย
มีไปหาคุณมงคุณหมอ
คุณหมอคุณหมอความจริงแล้วเขาก็ดูแลอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าศัลยกรรมเนี่ยกล้าบอกเลยว่าไม่ได้ศัลยกรรมแน่นอนค่ะ แต่อาจจะมีแบบว่าเอาโอเคเราอาจจะจิ้มแบบว่าสลายแฟตไปบ้างอะไรบ้างเพราะเราเป็นคนแก้มเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะไปศัลยกรรมตกแต่งพาขึ้นเขียงอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนค่ะ confirm
มีคิดแต่จะทำอะไรพิเศษไหม
ทำอะไรเป็นพิเศษเหรอทำอะไรดี คือตอนนี้เนี่ยเอ่อความจริงแล้วเราก็ค่อนข้างจะโอเคกับตรงจุดนี้นะคะแล้วตาลก็คิดว่าอาจจะต้องรอให้เราโตมากกว่านี้สักนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
เราโดนเรื่องนี้บ่อยไหมตอนเราซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ซีเรียสนะคะ แต่ว่าเออเราก็นิดนึงอะค่ะ ตรงที่เราเองก็อยากดูแลตัวเองออกมาให้ดูดี ให้สมกับที่แบบทุกคนตั้งตารอคอยผลงานของเรา เราไม่อยากให้ทุกคนแบบว่ามานั่งจับผิดว่าไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงแล้วเราก็บอกคือเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้ว ถ้าเราทำเราก็บอกว่าทำแต่ว่าเราไม่ได้ศัลยกรรมจริง ๆ อะไรที่เรายอมรับได้เราก็ยอมรับว่าเราไปทำมา แต่ว่าเราไม่ได้ทำตรงนี้เราก็พูดไม่ได้ทำค่ะ